คุณเครียดอะไร
กลัวไลฟ์วันนี้เราทำได้ไม่ดีอะตอนนั้นเรากดดันมากเพราะเป็นครั้งแรกที่เราไลฟ์ใน TikTok ไม่รู้ว่าจะมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้ว่าจะมีคนมาดูเราไหม
ไม่เคยทำที่ไหนเลย
เรารู้ว่าคนที่เข้ามาดูในไลฟ์วันนั้นไม่ได้ต่างจากเราเลย เพราะมีปัญหาผิวที่อยากแก้และต้องแก้แบบถูกวิธี ทีมเราเลยตั้งใจว่าถ้าใครได้ดูไลฟ์วันนั้น แล้วได้วิธีแก้ปัญหาผิวแม้แค่หนึ่งอย่าง เราก็คุ้มค่าแล้ว
ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่สิบนาที
เหลือเวลาอีกไม่มากแต่ทุกอย่างไม่มีอะไรพร้อมเลย ทั้งฉากทั้งของทั้งคนทุกอย่างโกลาหลมากรีบแก้กันวินาทีชนวินาที
ต้อง
แต่ในความวุ่นวายนั้นเกิดบางอย่างที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลยสำหรับทีมเรา
เรากับมือเราอะ
สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เราช็อกดีใจจนพูดไม่ออกเลยจริงๆ
เราจะมีไลฟ์แบบนี้กันอีกไหม
พวกเรากว่า สี่พัน คนอยู่ด้วยกันและสร้างตำนานไปด้วยกัน
ไปไหนมาไหนได้เขาจะได้ มั่นใจในตัวเองเขานะมันเกินแบบความคาดหมายมาก
โดนัทรู้สึกได้ว่าพลังของความตั้งใจอ่ะส่งถึงกันได้จริงๆ และแรงผลักดันนี้ทำให้เรากลับมาอีกครั้ง เจ็ดพฤศจิกายนนี้หนึ่งทุ่มตรงกับไลฟ์ที่สุดของปี
มีโปรที่ TikTok Shop ด้วยนี่
ตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน
คุณไลฟ์ช่องไหน
ช่อง TikTok DONUT Beauty Brains ขน thelabatorian มาเน้นๆ อย่าลืมกดแจ้งเตือนไลฟ์ด้วยนะคะ
ทำไมบ้านเรามีโอ่งด้วยล่ะ